การเอาใจใส่อย่างแท้จริงต่อผู้อื่นอย่างจริงใจอย่างบริสุทธิ์ใจครับการผูกมิตรกับคนอื่นนะครับเราจะสามารถที่จะผูกมิตรได้ภายในระยะเวลาสั้นๆเดือนหนึ่งสองเดือนได้เลยนะครับถ้าหากว่าเราใส่ใจกับมันจริงๆใส่ใจในสิ่งที่เขาเป็นนะครับใส่ใจในสิ่งที่เขาชอบเขาชอบสีอะไรเขาชอบสัตว์อะไรนะครับเขาชอบทำอะไรบ้างในแต่ละวันเวลาว่างเขาทำอะไรนะครับเวลามาทำงานเขาชอบพื้นที่แบบใดถ้าหากว่าเราสามารถเคลียร์ทุกอย่างทุกคำถามที่เราได้ตั้งหวังไว้นะครับในการที่จะรู้จักและซื้อใจคนคนหนึ่งได้เนี่ยผมเชื่ออย่างยิ่งเลยครับว่าเขาจะรับรู้ถึงความใส่ใจที่เรามีให้อย่างแน่นอนครับเหมือนที่คุณ Dale Carnegie บอกครับถ้าหากว่าเราอยากจะได้สิ่งใดมาจากคนอื่นอยากจะได้ความใส่ใจที่มีให้ต่อตัวเรารู้สึกว่าเราเป็นคนสำคัญเราก็จำเป็นที่จะต้องเป็นผู้ให้เสียก่อนครับและกฎข้อที่สองข้อนี้ง่ายๆเลยครับนี่เลยการยิ้มนั่นเองครับการยิ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถให้คนอื่นได้ฟรีๆเป็นสิ่งที่มีค่าด้วยนะครับการยิ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่เราสามารถเปิดประตูนะครับใจของคนที่เราพูดคุยด้วยได้อย่างง่ายดายเลยถ้าหากว่าเขาเห็นว่าเรามีพฤติกรรมที่น่าเข้าหาน่าคบหาไม่ได้เป็นคนที่ดุหน้าบึ้งตึงอยู่ตลอดเวลานะครับมันก็มีสิทธิ์มีโอกาสที่เขาจะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้อย่างง่ายๆและมี perception ต่อเรานะครับว่าเป็นคนที่ดูมีความ kindness มีความใจดีและสามารถที่จะเข้าหากันได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นยิ้มเยอะๆครับจงจำไว้ว่าชื่อของบุคคลใดก็ตามที่เราสนทนาด้วยในประโยคนั้นนะครับชื่อของเขาจะเป็นสิ่งที่ไพเราะที่สุดเท่าที่เขาเคยได้ฟังในโลกนี้เลยครับการที่เราสามารถจดจำชื่อของใครบางคนได้นะครับเพียงการสนทนาอันแสนสั้นหรือว่าการผ่านเวลาไปแล้วสองปีสามปีกลับมาเจอกันนะครับเรายังจำชื่อเขาได้เนี่ยผมเชื่อว่ามันเป็นความประทับใจเล็กๆที่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะครับแต่มันก็มี impact อย่างมากต่อสิ่งที่เขาจะมองเราว่าเราเป็นคนใส่ใจมากแค่ไหนการจำชื่อนะครับเป็นเทคนิคที่เราสามารถทำกันได้และฝึกฝนกันได้ในทุกๆวันเลยครับคุณ Dale Carnegie แนะนำแบบนี้ครับว่าถ้าหากว่าอยากจะจำชื่อใครให้ได้นะครับพยายามขานชื่อเขาซ้ำๆในช่วงแรกหลายๆครั้งทำให้เขารู้ไปเลยครับว่าเรากำลังพยายามจดจำชื่อเขาอยู่หรือหนักข้อไปเลยนะครับจดชื่อเขาเลยครับให้เขาเห็นเลยว่าเรากำลังพยายามจดจำเขาอยู่นะ เพื่อให้เขาเห็นถึงความตั้งใจในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่และความจำพวกนี้มันจะฝังหัวเข้ามาในวันต่อๆไปครับถ้าหากว่าวันนี้ใครยังไม่มีทักษะในการจดจำชื่อคนนะครับลองเริ่มจากการเขียนใส่กระดาษดูก่อนวิธีนี้ผมทำเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นเราจะค่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆและนี่เป็นสิ่งจำเป็นอีกข้อหนึ่งเช่นกันครับเขาบอกว่าการทำการบ้านในเรื่องของการที่จะผูกมิตรชนะแล้วก็จูงใจคนได้เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมีการทำการบ้านที่เยอะมากพอสมควรเลยครับในการที่จะรู้ว่าเขาอ่ะชอบเรื่องอะไรอยู่นะครับเขาอยากจะฟังเรื่องอะไร เขาอยากจะคุยกับเราเรื่องอะไร ไม่ใช่ว่าเราอยากจะคุยกับเขาเรื่องอะไรนะครับ สมมติฐานแบบนี้ไปเลยครับว่าเขาอาจจะไม่ได้อยากรู้ณตอนนี้ตอนที่เรายังไม่รู้จักกันดีพอ แต่เขาอยากจะรู้ว่าเราทำการบ้านมามากแค่ไหนแล้ว กับการที่เราวิ่งมาหาเขาและรู้จักเขามากแค่ไหน รู้ไหมว่าเขาทำอะไรอยู่นะครับ เขาสนใจเรื่องอะไร มีเรื่องไหนบ้างที่มันเป็นความสนใจที่ใกล้เคียงกัน เราชวนเขาคุยเรื่องนั้นกันดีไหม หลังจากนั้นเนี่ยพอประตูมันเปิด เราค่อยเผยสิ่งที่เราอยากจะพูด อยากจะสื่อสารออกไป อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้การเจรจาต่อรอง การพูดคุยครับ เป็นไปได้อย่างลุล่วงมากขึ้นนั่นเองครับ กฎข้อนี้ง่ายๆนะครับ เป็นกฎที่ simple มากๆ ถ้าหากว่าเรากล้าที่จะเอ่ยปากชมคนอื่นอยู่เสมอเนี่ยก็ถือว่าเป็นวิธีการหนึ่งที่ทำให้เราสามารถส่งต่อนะครับ ความจริงใจ ส่งต่อความรู้สึกที่ทำให้เขาอ่ะรู้สึกสำคัญได้เรื่อยๆนะครับ ณ วันนี้หลายๆคนที่ทำงานกันอยู่นะครับ อาจจะมีความเคอะเขินอายๆกันบ้างในการที่จะชมผู้อื่น แต่คุณ Dale Carnegie ครับมองว่าการที่เราสามารถที่จะชมคนอื่นได้ ไม่ว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้เกี่ยวกับงานเลย แต่เป็นสิ่งที่เขาทำได้ดี จัดโต๊ะได้สวยงามนะครับ จัดแก้วกาแฟได้อย่างสวยงาม เหมือนวันนี้ที่น้องๆทีมงานจัดให้ผมนะครับ ก็เอ่ยปากชมเขานะครับ สั้นๆแต่สม่ำเสมอทำให้มันเป็นนิสัยนะครับ เพราะว่าการชื่นชมเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องการอยู่แล้วครับ มากกว่าการกร่นด่าแน่นอน อันนี้ผมค่อนข้างชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ บางครั้งการเติมไฟเบาๆ ด้วยการชมเขากับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่เขาทำได้ดีเนี่ย ก็เป็นสิ่งสำคัญมากในการซื้อใจผู้คนจงใส่ใจกับผู้อื่นอย่างแท้จริง เอ่ยปากชมผู้คนรอบตัว แสดงความยินดีต่อความสำเร็จของคนอื่นอยู่เสมอครับ